สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Great Biker ครับผมกลับเข้าสู่รายการ
อ่า
Great Biker Talk อีก EP หนึ่งแล้ว
อ่า
ก่อนอื่นครับผมต้องขอบคุณผม GPX Dare to Challenge เพื่อการสนับสนุนรายการในเป็นทางการครับผม
แล้วก็ GPX นะครับรวดเร็วทันใจนะ
ครับ
หลังจากที่เปิดตัว
จ้ะ
Demon GR 200R มาปุ๊บเนี่ยประมาณสัก
ครับ
1 เดือนเนาะที่เปิดตัวก็มีทริปแรกแบบเป็นofficial จากทางค่ายแล้วนะฮะ
ใช่หลังปลดล็อกโควิดนะ
ใช่ครับ ซึ่งในงานนี้เนี่ยก็เป็นการมีเหล่าสมาชิกนะฮะที่
ครับ
เป็นเจ้าของ Demon GR 200R เนี่ยมาพบปะสังสรรค์แล้วก็ร่วมขับรถออกทริปกันไปนะครับ
อืม อืม จะว่าไปผู้คนเหล่านี้นี่เป็นเจ้าของเจ้า GR 200 นี่ล็อตแรกเลยหรือเปล่า
ในโลก
เออน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
นะ น่าจะเป็นในโลกนะ
อืม
ใช่ฮะซึ่งทริปนี้นะฮะมีการนัดหมายสมาชิกเนี่ยที่วัดอโศการามนะครับบางปูนะ
ครับ จ้ะ อ่า อ๋อ
ซึ่งมารวมตัวกันเนี่ยมาเจอมาพูดคุยพบปะกันถ่ายรูปหมูกันนะแชะสองแชะ
ครับ แลกเปลี่ยนทัศนคติอืมครับผม
อะไรอย่างนั้นนะฮะ ก่อนจะพากันขี่รถนะครับไปยังร้านอาหารสายลมบางปูสมุทรปราการนะ
อ่า
ไปกินอาหารกันนะครับ
ครับ
แล้วก็เอารถมาถ่ายรูปอันนี้จะถ่ายกับรถละนะครับ
อันนี้คือเอารถมาอวดกันเลยนะเอาจริง
จริงๆก็ประมาณนั้นคือบางคันอาจจะเดิมๆบางคันอาจจะมีแต่งมาแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ
เออ อืม อ่า
ซึ่ง location เนี่ยก็จะเป็นทางเลียบทะเลนะที่อยู่ใกล้ๆร้านอาหารนะก็จะมีร้านอาหารอยู่ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งเป็นทะเลมีถนนให้ถ่ายตรงกลางอะไรแบบนี้นะครับ
อ่า ครับ ครับผม
แล้วก็ก่อนจะกลับกันไปเนี่ยก็จะมีกิจกรรมสนุกๆนะครับเป็นเกมแจกของนะซึ่งเป็นแค่เป็นธรรมเนียมของทาง
อืม นะ
GPX ไปแล้วนะ
ใช่
เพื่อให้ผู้ร่วมทริปเนี่ยได้มีของที่ระลึกติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะครับ
ครับผมโอเคกลับเข้าสู่เรื่องราวที่จะพูดคุยกันวันนี้ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเรื่องของ210 4สูบ
ใช่ครับใช่ใช่เป็นแนวทาง
ใช่ไหม คราวนี้ครับผม ล่าสุดเลยมาอีกแล้วครับค่าย Honda ปีกนกนะฮะ
เป็นตระกูล CBR แล้วกันพูดอย่างนี้แล้วกันนะฮะ
CBR ใช่อืม
ซึ่งตระกูล CBR เนี่ย
อืม
ทั้งสองคันที่เราจะมาพูดคุยกันในทอล์คครั้งนี้นะครับ
ครับผม
จะต้องบอกเลยว่ามันเป็นซีรีส์ที่ห่างหายจากตลาดไปนานมากๆเหมือนกัน
นานมากจริง
นะครับกับ
ครับ
All New CBR 300R และ All New CBR 600 RR นั่นเอง
อืม ตัว 300R นี้บ้านเรานี่ประมาณหายไปจากตลาด5ปีได้แล้วนะ
5 ปีอัพได้
5 ปีอัพได้
คือบาง
อืม
dealer เนี่ยอาจจะมีขายอยู่
อืม เหลือสต็อกอยู่
อาจจะเป็นรถในสต็อกหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าในการขึ้นรายการผลิตเนี่ยก็คือไม่มีแล้ว
อ่า พัก นานละอืม
จะมองง่ายๆก็คือว่าตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะเปิดตัว CB 300R ตัว Naked อะ Neo Sport Cafe มาแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ตัวทั้ง CBR 300R CB 300F เนี่ยก็เริ่มจะเฟดตัวจากรายการผลิตไปนะฮะ
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่
มาถึงในปี 2020 นี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ย มีเป็นเรียกว่าเป็นกระแสข่าวตั้งแต่ต้นปีละ
โอ้โหใช่ใช่ใช่
ใช่นะมีการเปิดภาพเงานะให้ทาง
อืม
dealer ได้ทราบกันนะครับ
ครับ
ซึ่ง All New CBR 300R เนี่ย
อืม
เป็นรถที่จะใช้พื้นฐานของนั่นแหละครับ CB 300R Dio Sport Cafe ไม่พลาดไปจากนี้นะครับ
อืม ครับ
ทบทวนเรื่องสเปคคร่าวๆอีกครั้งแล้วกันนะครับ
จ้ะ
จะมี Upside Down ด้านหน้านะครับ 41 มิลลิเมตรของโชว่านะ
อืม อืม โชว่าใช่
ไฟ LED รอบคันนะครับมีเบรก
ครับผม
Radial Mount รวมไปถึงฟีเจอร์ใหม่อย่าง Slipper Clutch นะครับ
ครับ
ซึ่งตัว Slipper Clutch เนี่ยก็จะใส่มาให้ตั้งแต่ตัว
อืม
Rebel 300 ตัว
อ่า
Minor Change นะฮะ
ตัวปีนี้นะอืม
ตัวปีนี้ที่เปิดตัวไปต้นปีนะครับ
ครับผม
ซึ่ง Slipper Clutch เนี่ยก็คือจะป้องกันท้ายปัดขณะสับเกียร์แรงๆกระทันหันอะไรประมาณนี้นะฮะ
เชนเกียร์อืม ใช่ ครับผม
แล้วก็ ABS หน้าหลังแบบ Dual Channel
อ่า อันนี้เป็นมาตรฐานอยู่ละ
มาตรฐานอยู่ละ
อืม
เครื่องยนต์เนี่ยแน่นอนมันเป็นเครื่องยนต์ลูกเดิม ลูกเดียวบล็อกเดียวกับตัวเดิมรวมไปถึงตัว
อืม
CB 300R ด้วยนะครับแต่ว่า
ใช่ แต่
มันจะมีการปรับจูนแน่นอนนะครับในเรื่องของแรงม้าแล้วก็แรงบิด
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการปล่อยมลพิษทางท่อไอเสียด้วย
อืม อืม
เพราะว่าโมเดล
อืมอืม
All New CBR 300R เนี่ยจะวางขายในฝั่งยุโรปด้วยนะฮะหลังจากนี้ไป
ครับ อ่าถูกต้อง
ผลิตบ้านเราเปิดตัวบ้านเราที่แรกในโลกนะครับ แล้วก็จะไปขายที่ยุโรป
อืม
ในปีนี้เนี่ยเจอกันในบ้านเราแน่นอนกับ
อ่า
All New CBR 300R
อืม
ต่างๆนานาเหล่านี้คนก็น่าจะทราบอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนรู้ที่สุดก็คือเรื่องของหน้าตาว่ามันจะออกมาแบบไหนนะ
เออ
คือมันมีตัว CBR 210 RR เนี่ยที่ดีไซน์ค่อนข้างจะลงตัวนะฮะ
อืม
แต่ว่าดูจากความเป็นไปได้แล้วเนี่ยน่าจะไม่ใช่โฉมลักษณะแบบนั้น
ครับ เออจริง
เพราะว่า มันจะดูใกล้เคียงกันเกินไป แล้วก็คลาสมันก็ใกล้เคียงกันถึงจะจำนวนสูงไม่เท่ากันก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
อืมอืมอืม
ตัวเดิม
ครับ
300R เนี่ย
อืม
มันได้แรงบันดาลใจมาจากตัวพันนะ เอาจริงๆ เรื่องของการดีไซน์
ถ้าย้อนกลับไปนะรุ่นโฉมถ้า CBR พันก็รุ่นนกแก้วอ่ะ
ใช่ครับ ตัวนั้นเลยคือไฟหน้าเนี่ยลักษณะจะคล้ายกันมาก
เออ อืมใช่
หรือไม่ก็ถ้าย้อนกลับไป CBR 250R ตัวแรกสุดอะก็คล้าย
อ่าอ่า
VFR พันอะไรประมาณนั้นคือมันมีเหมือนมีพันธะผูกพันกับตัวคลาสพันอยู่อะ
อ่าใช่ใช่ อ่าถูกต้อง
เพราะฉะนั้นตัวนี้ลองจับตาดูมันอาจจะมี DNA ของ CBR 1000 RR ตัวใหม่
อ๋อ
หรือว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็คือย้อนไปอีกโฉมหนึ่งก็คือ CBR 1000 RR ตัวก่อนตัวล่าสุดอะ
ตัว ตัวไฟเบลด
ใช่ Fireblade ตัวนั้นนะฮะ
อืมอืม
ที่บ้านเราก็ขายนะ รุ่นที่นิกกี้เฮเดนมาเป็นพรีเซนเตอร์โปรโมทรุ่นนั้นให้เนี่ย
อ่า ครับผม
ก็เรียกได้ว่าตัวเนี้ยไม่พลาดจะเปิดตัวบ้านเราแน่นอนนะครับราคาก็น่าจะแพงกว่าตัว
อืม
Dio Sport Cafe 300 ไปไม่มากนักอ่ะ ผมมองว่าน่าจะ 5-6 พันประมาณเนี่ยคิดว่านะฮะ
อ่า ด้วยค่า fairing ที่มันมากกว่าอืม
ใช่ครับแล้วก็จะขายแพงกว่านี้มากก็จะไม่ได้เพราะว่ามันจะไปใกล้กับตัว500ของตัวเองด้วยนะฮะหรือแม้แต่ 400ของคู่แข่งก็แล้วแต่
ไม่ได้ อืม ครับผม
นะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของ All New CBR 300R ปีนี้เจอกันแน่นอนแหละไม่พลาดละ
ครับ
แต่อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เรียกได้ว่ามาแบบสดๆร้อนๆเลย
อ่า อันนี้ก็มีข่าวมาพักใหญ่ๆแล้วนะ
มีข่าวมาพักใหญ่ๆนะฮะข่าวเนี่ยข่าวนานมากแต่ว่า
อืม เออ
จริงๆยังไม่เปิดตัวนะ
ยัง
แต่ว่าเรียกได้ว่ามีการเปิดเผยภาพแบบ
อืม
Official แล้วกันจาก Honda ญี่ปุ่นนะครับ
เออ ครับผม
All New Honda CBR 600 RR เนี่ยนะครับ
ย้ำว่า Double R นะ
R Double R นะไม่ใช่ Double R R ยังคงเป็นรหัส
อืม
Double R อยู่นะครับ
ครับผม
รุ่นนี้เนี่ยตอนแรกมีกระแสข่าวลือว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยเป็นที่แรกในงาน
อืม อืม
MotoGP แต่ว่า
เลื่อน
ยกเลิกเลยคือของปีนี้ยกเลิกไปเลยนะครับทางดอนน่าประกาศ
<laughs> ยกเลิกดีกว่าเออใช้คำว่ายกเลิกเออ อืม
Official แล้วว่ายกเลิกคือไม่ใช่แค่ไทยนะฮะก็คืออย่างมาเลเซีย
อืม ทั่วเอเชีย
ออสเตรเลียคือแถวๆบ้านเราเนี่ย
อืม ใช่ยกเลิกหมด
ก็จะไม่มีการจัดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่ถึงปล่อยภาพ
ครับผม อืม
Official ออกมาเลยแบบ
อืม
ไม่มีแบบ spy shot ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ
ไม่ต้อง อืมอืมอืม อืม
ตัวนี้เนี่ย เครื่องยนต์นะครับ
ครับ
เท่าที่ทราบมานี่เป็นข้อมูลจากทางเว็บไซต์ Honda ญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ
599 cc แน่นอนละ
อืม
Double Overhead Camshaft 4 สูบเรียง 4 จังหวะ
ครับ
มีหม้อน้ำนะครับ
ครับ
แล้วก็เขาบอกว่ามาพร้อมกับเทคโนโลยีในการควบคุมรถแบบใหม่ล่าสุด
อ่า
เขาบอกอย่างนี้มา ซึ่งยังไม่มี detail นะว่ามันยังไงนะฮะ
อ่า อืม
อาจจะเป็นในเรื่องของพวกตัวระบบไฟฟ้าต่างๆ ที่ทำงานกับตัวแกน
อืม
IMU หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
MU อ่า
แล้วก็จะมีในเรื่องของการติดตั้ง winglet ด้านหน้ามาให้นะครับ สังเกตดู
อ่า ถ้ามี winglet นี่ก็ใกล้ๆกับตัว CBR 1000 Double RR นะ
ใช่ครับ ก็คือก่อนนั้นเนี่ยทั้ง
อืม
600 ทั้งตัวพันจะไม่มีเพิ่งมามีโฉมล่าสุดเนี่ยที่มีการใส่
อ่า
winglet ตรงนี้มาให้นะครับ
ใช่ อืม
ซึ่งมันจะทำให้การแหวกอากาศเนี่ยทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนตรงนี้
มันช่วยในเรื่องของ downforce ด้วยในการวิ่งทำความเร็วสูงๆปุ๊บปีกตัวเนี้ยจะทำให้ตัวกดตัวรถให้ติดกับพื้น
หน้ามันจะไม่ลอยหน้ามันจะไม่ลอยนะฮะซึ่งอันเนี้ยพิสูจน์มาแล้วจาก
ใช่น่าจะไม่ลอยอืม
MotoGP
ถูกต้องก็เขาถอดมาจาก
ที่ใช้แข่ง
MotoGP
นะฮะ
ตัว RC 213นั่นแหละครับ
แนวคิดหลักของรถ Big Bike คันนี้นะครับก็คือยังคงเป็น
ครับ
Sport Replica ที่จำลองรถแข่งในสนาม
อืม
เพื่อมาผลิตจริงให้สามารถใช้งานได้บนท้องถนนทั่วไปนะใช้ในเมืองในชีวิตประจำวันได้ออกทริปพอได้
อืม อืม
แต่ก็แน่นอนแหละท่านั่งของเขาก็คือเป็นสปอร์ตเต็มตัวนะฮะเป็นแฮนด์จับโช้คใต้แผงคอที่จะต้องแบบขับขี่ในท่าบังคับ
สปอร์ต ใช่
ก็คือคุณจะต้องก้มขี่
จะ จะแตกต่างจาก CBR 650R นะ
แตกต่างพอสมควรนะฮะ
อันนี้จะแตกต่างกัน ไม่ว่าสมควรผมว่าเยอะเลยล่ะเออเยอะเลยเรื่องของท่านั่งนะเพราะว่าตัวต่อให้ CBR 650R เนี่ยเป็นสปอร์ตก็จริง แต่ก็ไม่ได้เป็น replica
ถูกต้องแล้วก็ไม่ได้วางตำแหน่งแฮนด์รวมไปถึงพักเท้า
อ่า ใช่
ไม่ได้มาแบบท่านั่งสปอร์ตแบบนั้นก็คือยังคงเป็นแบบเป็นสปอร์ตที่แบบเป็น general
อืม ใช้งานในชีวิตอ่ะอ่าใช่
มากกว่า แล้วก็รวมถึงเรื่องของราคาด้วยมันน่าจะต่างกันพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ
<coughs> ถูกต้อง อ่า ครับผม
แต่ยังก็แล้วแต่เนี่ยทาง Honda ญี่ปุ่นได้บอกว่าตัว
อืม
All New CBR 600 RR เนี่ยถึงจะมีสเปคอะไรที่แบบเป็นรถแข่งก็แล้วแต่
ครับ
แต่ว่าเขายังคง
อืม
เน้นในเรื่องการขับขี่การ control รถที่สามารถเรียนรู้ได้ง่ายอ่ะ
อืม
หรือว่าเป็น user friendly ที่เป็นแบบสไตล์ของ Honda มัน signature
มันเป็นนิยามประจำตัวเป็น signature ของ Honda นะคือรถเขาจะขี่ง่ายเป็นมิตรกับทุกคน
ใช่คือต่อให้มันจะเร็วจะแรงขนาดไหน
อืม
แต่ว่าคุณจะต้องเอาอยู่
อืมใช่
มันต้องเชื่องมือพอสมควร
ใช่
อันนี้คือเป็นข้อมูลจากทางเขาเองเลยนะที่บอกออกมา
ใช่ใช่ อืม
แต่ทั้งนี้เนี่ยต้องรอดูรีวิวอีกทีหนึ่ง <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ ครับ
ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยยังไม่ทราบนะครับตอนนี้
อืม
เพราะว่าจะมีการเปิดตัวในวันที่ 21 สิงหาคมก็คือปลายเดือนนี้นะครับแต่เท่าที่ดูจากในภาพเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ จ้ะ
ก็คืออย่างแรกที่สังเกตเห็นเลยก็คือเรื่องของท่อไอเสีย
อืม
ยังคงเป็นแบบออกด้านท้ายตรง fairing ด้านท้ายตรงเบาะคนซ้อนนะฮะเหมือนกับตัวโฉมเดิม
ครับ ครับ อืม
ซึ่งอันเนี้ยจากที่เราปล่อยข่าวออกไปเนี่ยหลายคนชื่นชอบนะดีใจที่มันยังคงรักษาเอกลักษณ์ตรงนี้อยู่นะครับ
อืม อ่า ครับ
อย่างไรก็แต่เรื่องของดีไซน์ตัวรถเนี่ยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะฉีกแนวไปจาก
ครับ
CBR รุ่นอื่นในยุคนี้นะครับ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าเดิมทีเนี่ยสมัยที่มีภาพ render ออกมาใช่ไหมตัว
ครับ
600 RR เนี่ย บางเจ้าบางสำนักก็จะ render คล้ายๆกับตัวพันบ้างละ
อืม
render คล้ายๆกับตัว 250 หรือตัว 650 บ้างละ แต่พอเปิดออกมาแบบนี้เนี่ยผมว่ามันก็เข้าท่าดีนะฮะ
อืม อืม
มันดูออกดูปุ๊บแล้วมันรู้เลยว่าเป็นตัว 600 RR เนี่ย
ใช่ใช่มันสร้างความแตกต่างนะกับเพื่อนร่วมในสังกัดตัวเองอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับผม
สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณผม GPX Dare to Challenge เพื่อกับศูนย์การเป็นทางการครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่ลืมกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge สนับสนุนรายการโดย